สวัสดีจ้ากะทิน้อยกะทิน้อยจะไปไหนล่ะลูก กะทิน้อยกำลังจะไปหาคุณหมอ กะทิซึมๆค่ะ คุณแม่ก็เลยจะพากะทิไปหาหมอ เพราะว่าวันเสาร์ไปฉีดวัคซีนมา เออไม่รู้เป็นยังไงเนาะก็เลยไม่สบายเลย สงสารจุงเบยขอกำลังใจให้ที่หน่อย เดี๋ยวที่ไปก่อนนะนัดคุณหมอไว้ตอนห้าโมงครึ่ง เดี๋ยวเดินทางก่อนนะคะ พี่มาขับรถดีกว่ากับแม่ นะคะเดี๋ยวกะทิมา มาลูกมา ไปขึ้นรถเด้อเดี๋ยวแม่จะขับรถไปแล้วนะ เดี๋ยวที่เด้อเดี๋ยวที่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  ให้กำลังใจที่น้อยด้วย สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี กะทิน้อยนะคะวันนี้กะทิน้อยไม่สบาย มาบอกพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ว่ากะทิขอไปพบหมอก่อนนะนั่งบนตักแม่เลยนะคะกำลังเดินทางไปหาคุณหมอวิสุทธิ์สัตวแพทย์ที่ตัวเมืองนะคะ เมื่อวันเสาร์กะทิไปฉีดวัคซีนนะคะป้องกันโรคหิบหมัดอะไรนะคะพยาธิหัวใจประจำปีนะคะ กลับมาก็อากาศเปลี่ยนหรือเปล่าเนาะกะทิเลยไม่ค่อยสบาย สงสารนะคะเห็นซึมซึมเดินก็เซเซงงๆนะคะต้องไปพบหมอนะคะกะทิอายุมากแล้วก็สงสาร สิบหกปีสองเดือนนะคะวันนี้นะ ให้กำลังใจที่ด้วย นะคะอายุมากแล้วก็ต้องดูแลรักษาตามอาการไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะฉีดวัคซีนหรือว่าเป็นเพราะอะไรเนาะเพราะว่าเขาอายุมาก ก็เลยต้องไปพบหมอว่าหมอจะทำยังไงกับน้องกะทิ นะคะปกติเขาจะต้องดีด้าแบบชูหน้าแบบ ยืนบนรถเลยนะคะ แต่วันนี้เขาก็จะ เงียบๆโอ้ยน่าสงสารค่ะเลยต้องพาไปหาหมอก่อน สงสารที่น้อยเนาะสงสารที่น้อยใครไม่เคยเลี้ยงหมาก็จะไม่เข้าใจนะว่าเวลาเขาป่วยเนี่ยเราก็จะเศร้าด้วยนะคะเราก็จะเศร้าด้วยนะคะ เออพ่อมุกแต่งเพลงให้ที่หนึ่งเพลงนะคะ อ่ายังตั้งชื่อเพลงไม่ได้เลยอันนี้แม่ไม่เกี่ยวเลยเด้อตั้งชื่อเพลงว่ากะทิขวัญใจของบ้านนะคะ ว่าเป็นอย่างไรฟังเสียงสดๆดูก่อนนะคะกะทิไปหาหมอก่อนนะขอบคุณพ่อมุกด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
ไกด์เพลงกะทิคือขวัญใจเนาะ เธอคือดวงใจคือส่วนหนึ่งใน ชีวิต ทุกอย่างฟ้าได้ลิขิต ให้มาอยู่ในครอบครัว น่ารักน่าชัง ขาวนวลไปทั่วทั้งตัว ทุกคนต่างรู้กันทั่ว กะทินี่คือขวัญ ใจ ดูแลกันมาเป็นเวลาหลายสิบปี ใกล้ใกล้เอาไปทุกที ไม่เคยปล่อยให้ห่างกาย อาหารก็กินของดีสุขอนามัย วัคซีนฉีดป้องกันไว้ เจ็บไข้รีบไปรักษา กะทิคือที่สุด ที่สุดของคนรักสัตว์ หมามีประวัติ พุดเดิ้ลพันธุ์ดีได้มา เลี้ยงดูอย่างดี ครอบครัวเรามีเมตตา เป็นศูนย์รวมใจดังว่า หมาดีมีคุณเจ้าของ มองที่ครั้งใดเห็นแล้วสุขใจ ใครจะเหมือน ที่น้อยไม่เคยแสเชือน ไม่ดื้อไม่สนมนมอง เหนื่อยล้าคราใด ที่มาเคียคลอใจพอง รักจริงที่ได้จับต้อง รักที่ไม่มีวันจาง